เย็น คึกคักแบบนี้ ช้าๆไม่ต้องรีบ ดูด้วยครับตามหน่อย เราเหนื่อยมาทั้งวันครับ โอ้ยช้าๆใจเย็นๆชักตังเอ้ย โอ้ย ใจเย็นๆมาดิเอ้ยถีบแขนแล้ว ค่อยๆครับ นี่ครับป่าลูกตัก สิเจ้าแม่ตัวเอ็มหมดแล้ว ใจเย็นๆครับ ขอเสียงตบมือครับมาแล้วโอ้โหใครจับเวลาบ้าง ขึ้นมานี่ไม่ได้หยุดเลยครับขยับอย่างเดียวเลยโอ้โหวันนี้ต้องยอมมาจบนี้ครับ เดินแห่ทั้งวันครับวันนี้ทุกวันติดๆมาแบบนี้ท่านโดดได้ขนาดนี้ผมยกช่องนะนี่ครับ ส่งกำลังใจให้ครับดูสวยๆครับทางด้านทีมงานสิทธิ์เจ้าแม่กวนอิมครับมา ส่งสวยๆแบบนี้ และสีนี้ด้วย โอ้ยต้องตามดู นี่ครับมาดูแบบนี้ ถ้าสิงคโปร์เขาอ่อนหวานครับมาเลเซีย มันต้องดุสักหน่อย ถูกใจไม่ถูกใจถ้าถูกใจเสียตะมือนะครับ นี่ครับต้องขอบคุณนะฮะทวีชัยและจริยะยบุญครับจากทางด้านสิงโต นี่ครับพร้อมทางด้านเฮียสมศักดิ์ตั้งสถาพรนิตทางด้านเฮียสุมิตรครับนี่ครับ ทางด้านใครจับแล้วหา ดู แม่มองยังไง ดอกเหมยมันอยู่ตรงไหนครับพันเด็กมันมายังไง คิดอะไรอยู่ติ๊กตักติ๊กตักมาวะ พญาราชสีห์ครับนี่แม่มาพูด ทางด้านทีมงานชายทัศนะ ถ่ายแล้วก็วิดีโอ นี่แล้วก็เก็บภาพไว้ด้วย มาสวยๆ ชมผลงานครับศิษย์เจ้าแม่กวนอิมครับทีมงานเยอะเยอะนี่ครับมา พยายาม1-2ครับ แล้วการเชิดสิงโตบนเสาดอกไม้เนี่ย เราต้องดูวันนี้สองทีมเราไม่ได้แข่งกัน อยู่ในสังกัดของนายห้างทวีชัยครับ ขอบคุณทางคุณเตี้ยครับด้านเครื่องเสียงหน้าวัดเต็มมาเลย และนายห้างทวีชัยครับเฮียสุมิตร และทางด้านเฮียสมศักดิ์ครับแม่วันนี้จัดเต็มอีกแล้วครับท่าน แม่ ใช้แข้งใช้ขาแม่วันนี้ โอ้ ขึ้นหน้าขา กินอะไรมาก็แบบนี้เอาเสียงตะโกนมานี่ครับลีลาเอาเคาะแล้วมาแบบนี้ ไม่ต้องรีบครับ ขึ้นหน้าขาเป็นจังหวะแบบนี้ นี่เป็นลีลาของ ศิษย์เจ้าแม่กวนอิมครับ มา ถีบแล้วยังไงไปหนึ่งรอบ ขอเสียงตบมือครับ ขอแล้วเกี่ยวครับเอาละนี่ครับหาดอกเมยไปถึงเสาสุดท้าย ไม่เจอแล้วครับเอาละตอนนี้ นี่คือท่าทางและลีลาของศิลปินครับ ถือว่าผู้มากความสามารถเราคนธรรมดาถือว่าทำไม่ได้นี่เราใช้การฝึกฝนครับนะล้มลุกคลุกคลานมาตลอดครับสองชีวิตนี้ นะเขาบอกว่าก็แต่ไม่เป็นอุปสรรคกับสองชีวิตครับ ครับเอกรอดกันและสักดำครับนี่ สองชีวิตคู่บารมีครับ ศิษย์เจ้าแม่กวนอิมจัดมาโอ้ยขอเสียงตบมือครับพลาดตกลงไปอีกแล้วนี่ครับลีลา ผ่านไปแบบนี้ดู ตบมือนะครับโอ้โห แบบนี้กลัวมีกลัวตกอกตกใจครับมาวันนี้เราได้ดู นะหาทางด้านดอกเหมยมันอยู่ตรงไหน นี่พญาราชสีห์เดินไปถึงภูผาแล้วมันก็ยังหาไม่ได้ ย้อนกลับมาดูอีกสักทีพญาราชสีห์เนี่ยเขาใช้สูตรกิน สายตาก็อาจจะมองไม่เห็น นะเพราะว่ามันอยู่ข้าง เสา หรือว่าอยู่ในภูผาต้องชะโงกไปมองแต่คอพญาราชสีห์นั้นก็ มันก็สั้น นี่คือบทบาทของการแสดงที่ ประเทศมาเลเซียและประเทศสิงคโปร์หรือทั่วโลกให้การยอมรับทางด้านเสาดอกเหมย นี่ครับขอบคุณในห้างทวีชัยนาฬิกาแก้วบุญต่อมาไปยังไง โอ้โห คุณพี่ จะติดดอกเหมยหรือยังไงจดจดจ้องจ้อง ดูหน่อยดูหน่อยอ๋อไหนอ่างเปา เอาเดินมาเลย เดินมาเลยดูหน่อยครับทีมงาน ดูหน่อยเอาตรงไหนครับ โอ้โหเอาประเดิมก่อนประเดิม ขอบคุณครับโอ้โหนะ ตบมือให้หน่อยครับโอ้ยเฮงเฮงรวยรวย อย่าไปอีกไหม จะกินดอกเหมยละเข้าพรรษาครับดูสิงโตสนุกนั่งลงสบายครับในห้างทวีชัยจัดเต็ม นี่ครับทางด้านเฮียสมศักดิ์ กับสถาพรนิตตอนนี้ดูยกกลับมาหมุนกลับมาช็อตตบมือครับตั้งทรงแล้ว เอาละครับทางด้านสิงโตได้กินแล้ว นะพยายามพูดคิด มันอยู่ตรงไหน ว่าไหลดอกเหมยจะผุดโผล่ขึ้นมานะ เขาบอกว่าทางด้าน ประเทศ ที่เขียนตัวบทความออกมาก็คือประเทศมาเลเซีย สร้างเสา ทางด้านดอกเหมยขึ้นมาสร้างกฎกติกาและทางด้านการแสดงขึ้นมา และอีกหลายๆประเทศ ทั่วโลกให้การยอมรับหนึ่งในนั้นคือเมืองไทย นี่ครับสุดยอดนะ ขอบคุณครับกับเป๊ปซี่ดีที่สุด <laughs> ขอบคุณขอบคุณ นักรักนักรัก นี่ครับแหมนี่คือบทบาทหนึ่งครับนี่คืออาการง่วงครับค่อยๆค่อยๆนะไม่เล่นไม่ได้ครับโดนตัดคะแนน นะจะเป็นง่วงเหงาหาวนอนสิงโตมีหลายบทบาท กฎกติกามารยาทของสหพันธ์สิงโตนานาชาติ ยกมาในสมาคมบูซูแห่งประเทศไทย มีข้อความไว้มากมายครับตัวบทความของกติกานี่ครับ แม่บทบาทมันเสียงกลองช่างไพเราะดีเหลือเกิน พญาราชสีห์พยายามครับที่จะเดินไปด้านหน้า แต่ความง่วงเหงาหาวนอน นี่ครับจากหนทาง นะตีนเขาถึงสู่ภูผาแต่ยังไม่เห็นทางด้านดอกเหมยมาผุดโผล่เลยมันจะไกลกันแล้วนี่ครับแม่ชักแล้วก็แล้ว ยังไกลกัน แต่ละช่องครับคุณเจ้าแม่กวนอิมครับ อย่างไกลกันครับมันยังไง โอ้ย ขอเสียงดังๆตบมือครับนี่ครับ เป็นสิงโตที่เฉลียวฉลาดครับโอ้โห โดดลงไปนี่เขาบอกคอก็สั้นแม่บอกแล้ว นี่มันยังไง ทุกบทบาททุกสรีระครับ แล้วด้านการแสดงครับตอนนี้บทภูผา โอ้ยค่อยๆค่อยๆระวัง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  นี่ พญาราชสีห์ได้แล้วนะดอกเหมยมาแล้ว นี่ครับโอ้โห บอกจะรีบรถหรือจะยังไงก็ไม่กล้า นี่ครับ เขาบอกว่าที่เขาแสดงแบบนี้คือ รูปแบบของทางด้านสิงโตได้มาแล้วสงสัยว่าคืออะไรนี่การมองของสิงโตครับมันสงสัยสงสัยขนาดไหนนี่ครับมอง การเพ่งมองครับ มองแล้วหรือขยับเข้าไปมองใกล้ๆอันนี้เป็นคะแนนนะจุด1.2มีนี่ครับรูปแบบมามองแบบนี้เขาบอกมองครั้งที่หนึ่งมองครั้งที่สอง มองแบบไหนมองสงสัยมองยังไงคะแนนมันแตกต่างนี่ครับดูครับยกขึ้นแล้วไอ้ยับแบบนี้สุดตัวครับ แม่วันนี้ พญาราชสีห์หันไปมองครับอ๋อ แม่มันยังไง จะ ก็แหมนี่ครับใส่ย่ำมาดู มานี่ครับโอ้ โดนตัวแบบนี้ครับ เขาบอกแทะเล็มนี่ครับดูครับ การแบบนี้ครับทำยังไง เหมือนเราเคยให้อาหารแมวไหม เวลาแมวไปกินหรือสุนัขเนี่ยมันจะขบแบบเนี้ยเพื่ออะไรครับ เขาบอกแหมมันได้ลิ้มรสมันสะใจครับนี่คือคะแนนนะครับเวลาเล่น นะท่านที่ดูสิงโตต้องศึกษาเยอะๆนี่ครับ กระแทกเข้าคอครับ นี่ครับแม่ เอ้ยมันยังไงโอ้สะบัดออกไปปรบมือครับแม่ นี่นะครับลีลา นะทางด้านสิงโต แต่ถ้าอ่านเยอะๆทำไมแฟนสิงโตถึงชอบ นะเขาบอกรูปแบบของสิงโตมีมากมายแต่เราไม่รู้ นะว่ากฎกติกาเขาให้กันยังไง นี่ครับแค่หู วันนี้ต้องขอบคุณครับในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดม นะครับเจ้าของท็อปไลน์ไดมอนด์ และทางด้านเฮียสมศักดิ์ ตั้งสถาพรทิพย์ นี่ครับขึ้นมาแตะ และยังไง ตีกาโอ้โห